สวัสดีครับเจอกันตอนเย็นๆนะครับ พี่น้องครับผม
อืม
เจอกันตอนเย็นๆที่บ้านหลังเลิกงาน นะครับ
สวยกงสวย
ก็ นี่ครับ แวะมาหาลุงสวัสดี
ครับสวัสดีครับ <laughs> แวะมาหาปลาจากตลาด
FC ถามหา มาจากตลาด
เลยแวะ
เนี่ย
นกกระจอกไม่เข้าเนาะ
กง
กระจอกไม่เข้า
วันที่ ได้ไอ้เสียงใหญ่มาเนี่ยแหละคนต่อเขารีบตามมา
เออ
เอากรงใบนี้มาให้เลย
คงมาเปลี่ยน
เอากรงมาเปลี่ยนเอานก เอากรงมาเปลี่ยนเอานกกันนี้ผมก็เลยบอกว่า ผมเห็นลุง หากรงสวยๆผมก็คุยกับลุงรัฐว่าเดี๋ยวผมจะหากรงสวยๆมาให้ใส่ไอ้อ่างสักตัวนะครับเคยคุยไว้แล้ว นะครับเคยคุยกับลุงรัฐไว้แล้วแหละ
สวยอยู่นี่สวยสวยเลยแหละ
นะครับ ว่าเดี๋ยวผมจะหากรงสวยๆมาให้สักใบ มาใส่นกต่อ หรือใส่ตัวไหนก็ได้ ก็นี่ครับ
ผ้าคลุมนั่นมีอยู่ด้วยเนาะพอดีมีผ้าคลุมนั่นด้วย
ผ้าคลุมที่
เออ
ผมให้เมื่อก่อนน่ะ
ใช่
นั่นแหละสวยเลยล่ะลุงว่าไง
สวยเลย
สวยเลยเนาะ
สวยให้มันอยู่สบายหน่อยให้อ่างมันอยู่สบายหน่อยใหญ่ๆหน่อย
ใหญ่เลยล่ะลุง อยู่สบายหน่อย
เพราะตอนนี้ไม่ต้องบังคับอะไรมาแล้วอ่างมันนั่นแล้ว
เดี๋ยว พรุ่งนี้เอาไปให้ที่บ้าน หรือจะเอา <laughs>
เอาไปยากไปยาก
ฮะ
ไปเอาไปยากอยู่
หรือ ถ้ามัดใส่ท้ายรถอ่ะ
เดี๋ยวเรียกมัดก็ได้ทำมัดก็ได้
แล้วนั่ง จะทำได้หรือเปล่าล่ะตกแต่งได้ไหมล่ะ
นะ ตกแต่งกับพรุ่งนี้เนี่ยแหละ
นะจะเอาอะไรใส่ถาดเอาอะไร
นะ
ใส่ถาดรอง ถาดรองมันมีอยู่ดิ
นะ
ถาดรองมันมีอยู่ดินั่นเขียวๆน่ะชอบไหม
เดี๋ยว ไหน
นั่นน่ะ
เอาไปก็ได้
นั่นน่ะ
ถ้าไม่ได้ใช้ก็ ไม่ได้ใช้ใช่ไหม
ครับไม่ได้ใช้ลุงไม่ได้ใช้มันมากับพร้อมกันนี่แหละผมแกะออก
อ๋อเอาฐานนั้นก็ได้เอาฐานนั้นก็ได้
นะครับเดี๋ยวให้ลุง
ถ้าไม่มีก็ต้องไปซื้อเอาไปซื้อถาดไอ้นี่แหละ
ถ้ามือดีถ้ามือดีๆก็ทำสีใหม่เนาะ
ได้อันนี้ไม่ต้องแล้วนี่ยังไม่ต้องหรอกยังไม่ต้อง
เนาะ
สีประมาณนี้ยังไม่ต้องอ่ะ
เนาะ
ให้มันเก่ากว่านี้หน่อยค่อยทำใหม่ ตอนนี้
คอนมันไม่สูงด้วยนะลุงพอดีเลย
ไม่สูงไม่สูงพอดีเลย
ไม่สูง
ตอนนี้สีเขาดีอยู่แล้ว ตอนนี้ยังไม่ต้อง
ลุงว่ากงทางไหนวะ
ก
อยู่สบายเลยนะเนี่ยนกอยู่สบ
งตัวนี้น่าจะมาทางแถบอีสานเลย
ใช่ไหมลุง
ใช่
ผมว่าจากชลบุรีหรือทางนู่นนะ
หวายมันจะมาทางแถวอีสานนะ
หวายแท้เลยนะลุง
หวายแท้
หวายแท้เลย ซี่นี่กลมหลิวเลย ใช้ยันโอ้ใช้ยัน เอาจริงๆถ้าพูดจริงๆก็ใช้ยัน
ต้องมาแถบอีสานนะเนี่ย แบบนี้
ลุงว่ามันก็ใจแค่ไหนอ่ะมันไอใจแค่ไหน
ใจเนาะ มันก็ใจนั่นแหละ
เอากรงมาเปลี่ยนเลยอ่ะ เจ้าเสียงใหญ่คารมอ่ะ
มันโอเค
เสียงใหญ่คารมท้ายซอย
มันเห็นคารมแล้วก็เสียงใหญ่ด้วยนะ มันเป็นนกบ้านนกอย่างนี้มันยังว่านกฟังบ้านเนี่ยโอ้สุดยอดอยู่แล้ว
<laughs> เออ ครับนกฟังบ้าง ถ้าได้มาคู่กันกับไอ้ เนี่ย ไอ้ ตัวที่เอาไป
โอ้ยวันแรกลุงได้ยินบอกนี่มันลูกผสมไงวะเนี่ยเสียงโอ้โหมันออกมันมานอกแล้วแล้วบินเข้าไปหลังไปอยู่ตัวเมียที่
อ่า ครับ
มีตัวบินเข้าไปแล้วมันไปตีออกอยู่
ครับ
แสดงว่าตัวเมียมันไข่นั่นน่ะ
น่าจะใช่นะลุง
ตัวเมียมันไข่
ใช่
มันตีออกอยู่ช่วงวันนั้นน่ะ
ลุงไม่ทำสีใหม่นะ
ทีนี้ลุงก็ไปย้ายไปใส่ตรงที่มันบินออกมามันก็ไม่ยอมออก
เออ มันไม่ชอบ
เออ
มันไม่ชอบมันมาวนไอ้สอง มาวนไปวนมามันลดไปลดมามันไม่ยอมเหยียบสักที
ไอ้ริวก็ไม่ออก
เออมันมีหลิวตัวหนึ่งแหละมีหลิวตัวหนึ่งอยู่นั่น
อ่างมันเล่นนานมันไม่ยอมออก
ครับ
เล่นนานนะที่
เดี๋ยวมัดใส่ท้ายไปให้ถ้านั่นนะ มัดใส่ท้ายไปเลยใส่ท้ายมอไซค์ไป คอนก็สวยคอนก็ ใช้ได้อยู่
สวยสวยพอมันก็สวย
สวยเลยแหละกรงใบนี้ราคาไม่ใช่
ใช่
ราคาหลัก
หลัก2,000ขึ้นเนี่ย
2,000นะลุงเนาะโอ้แน่นอนเสียวิทย์เสียวิทย์
หลัก 2,000
นะครับเสียวิทย์เอามาเปลี่ยน
มันคงจะคิดว่ามันใหญ่หรือเปล่าหรือไม่เอา
คนจะคิดว่ามันใหญ่นี่แหละ
ใหญ่นั่นแหละ
คนคิดว่ามันใหญ่นั่นแหละ ตัวผมก็คิดว่ามันใหญ่
เราคิดสิว่ามันใหญ่หน่อยนึงไม่เป็นไรรับใส่นกนั่น
ไม่เป็นไรใส่
นกเรามันนี่ นกเรามันเกณฑ์แล้วไม่เป็นไรใช่ไหม
ครับนกมันเกณฑ์แล้วมันไม่นั่นหรอกมันก็อยู่สบายเลยเหรอ
ไม่ยาก มันอยู่สบายนกมันเกณฑ์แล้ว
อยู่สบายเอาใส่อ่างก็ได้
ใส่อ่างเนี่ย
ใส่อ่างก็ได้
นกเรามันเกณฑ์แล้ว
นะครับ
เดี๋ยวเอาตัวนั้นเปลี่ยนไปใส่ไอ้ตัวของจานแอ้ น้อยอ่างอ่ะ
ใส่กรงเหล็ก
จานแอ้ไป
ครับ
เอาตัวนี้ใส่อ่างไป
ใส่อ่างไป สวยนะครับเคยรับปากแกไว้นะครับพี่น้องเคยคุยกันตั้งแต่ ไหน
นี่ไม่ต้องทำสีใหม่สีนี้เขายังเจ๋วอยู่ ให้มันเก่าก่อนแล้วยังเขามาทำสีใหม่
เคยรับปากไว้ว่าจะเดี๋ยวจะหา มาให้สักใบลุงใส่นกต่อสวยๆสัก
แต่ถ้า
ใบหนึ่ง
ทำใหม่นี่ลุงว่าเคลือบแค่เงาอย่างเดียวก็พอเลยเนี่ย
ผมก็ว่างั้นแหละหรือจะเคลือบเงา
เคลือบแค่เงาก็พอ เคลือบเงาอย่างเดียวพอเลย
หรือจะ
เอาไม้เขาก็โอเคอยู่นี่น่ะ
ครับ
ไม่ธรรมดาเลยไม้เนี่ยไม้เหลาอย่างดีเลย
ไม่ธรรมดา
ฝีมือ ทำฝีมือเลยเนี่ย
นะครับ นี่แล้วถักหวะ
แต่มันก็ทรงเดียวกับที่เราสั่งมานะที่ของตะลุง
ถักหวายเลยลุงเนาะ
ถักไว้เลย
ถักหวายเลย นะครับเขามาเปลี่ยนหรอกครับเสียวิทย์เอามาเปลี่ยนเอานกเฉลยเสียงใหญ่ตัวนั้นครับพี่น้อง ไม่ได้ซื้อไม่ได้นั่นหรอก นะครับ ไม่ได้ซื้อเลย
ถักสองเส้นคู่เลยมาปุ๊บปุ๊บเนี่ยถักซ้ายขวามาเลยเนี่ยถักสองเส้นคู่เลย
สามเส้นนะลุงผมว่าสามเส้นนะ
ไหนสอง
สามหรือสอง
มันไขว้
สองใช่ไหม
มานี่ปุ๊บอันนี้ไอ้นี่ไขว้มาลงอันนี้อีนี่ไขว้มาลงอันนี้ เนี่ยมันลงข้ามเส้นอี
กลม
นี่ก็ลงข้ามนี่
อันนี้กลมเลยนะลุงนะ กลมเลยแล้วก็อันนี้ก็กันร่วงหน่อยนึงใช่ไหมล่ะใส่ถา
ลงเลย ใช่ใช่กันมือ
ดก็รับกันพอดีเลย
มันก็ตัดเลย
ใส่นกต่อใส่นกตัวใหญ่ๆอย่างนั่นเลยเนาะเนี่ยเนาะ
ใช่ใช่
ใส่นกต่อตัวใหญ่ๆสบายเลย
ตัวใหญ่
นะครับโอ้ขอบคุณเสี่ยวิทย์ขอบคุณเสี่ยวิทย์
เนี่ยมันชอบแน่นอนเลยอย่างนี้มันใหญ่ ขอบคุณมากมากเลย
ทั้งต่อให้ พอต่อให้แล้วก็อยากได้ก็ตามมาเอา <laughs> กรงมาเปลี่ยนเนอะ ใจ100%ในคนคนนี้อ่ะ
ใจเกินร้อย
ใจ100%ใจ 100% ใจเกินร้อยนะครับ
ใจเกินร้อย
ขอบคุณเสี่ยวิทย์ดูคลิปก็นี่แหละ เป็นของขวัญให้คนป่วยไป <laughs> กรงสวยๆใส่นกต่อมันๆนะลุงเนาะ
สวยเลยตัวนี้สวย
สวย
สวยมากเลยตัวนี้น่าจะกึ่งอันเดียวกันเลยนะเนี่ยเนาะกึ่งมาเดียว
หัวกึ่งเขา
อันเดียว
นี่นะครับ
พูดนะ สลับแบบไอ้นั่นเลยแบบไอ้ แบบกรงไอ้นี่เลยแบบ กรง เขาทำแบบหัวมันทำแบบกรงไอ้นกเขาชวาเลยมัน
ครับ
เขาทำแบบเดียว ลักษณะเนี่ยตัวนี้ประกลับขึ้นไปอีกทีงั้นเนี่ย
อืมใช่ลุง ถ้าสมมุติ นะลุงนะถ้าสมมุติเล็กกว่าหน่อยนึงเนี่ยแจ๋วเลยนะลุงเนาะ
ใช่ใช่
สัก10สัก15เนี่ยอันนี้มัน16
นี่ประมาณ16เนาะ
เออสัก15เนี่ยแจ๋วเลย สัก10
นี่น่าจะเป็น18ตรงกลางเลยเนาะ
เออ อันเนี่ยกลางๆนี่น่าจะเป็น18ตูด16
18 แต่ดู 16 ดู16
ครับ ผมวัดดูตูด16แต่ก็ประมาณนี้มันก็
มาดีก่อนเนี่ย
สวยดี เอาครับนู่นน่ะ
ครับผม
อาจารย์ตั้มสวัสดีครับ
ครับผม
มาเข้ามาหน่อย
โอ้ได้กงงามเลยเนี่ย
เข้ามาหน่อยมาพิจารณาหน่อย
ใบจังหวัดเนี่ย เอามาเปลี่ยนนก
เขามาเปลี่ยนอนุเฉลย
เปลี่ยนนกไปเลยเสียงใหญ่
ใจไหม
ฮะ
อาจารย์ตั้มว่าใจไหม
ใจนี่นะเปลี่ยนนก
เขาต่อให้
เขาต่อให้ด้วยนะ
เขาต่อให้ด้วย
เออ
แล้วก็ให้ตังค่าต่อให้ตังค่าต่อ 100
นกบินต่อให้ ชอบไหมนกบินต่อให้พอเขาไปดูคลิปว่าเอากรงมาเปลี่ยนเอาคืนไปอ่ะ
ให้ตังค่าต่อ 100แล้วก็ตามเราตามมาเอานกตามมาเอานกบอกพี่ผมเอากรงมาเปลี่ยนนะ
ทำได้สวยนะ
สวยๆทำเนียนดี
ก็เลยจะให้ลุงรัฐ ให้ลุงรัฐไปใส่ใจอ่าง
เอาไปใส่
สวยสองคู่อ่ะ
ใช่ใส่สองปุ๊ก
สวยสวยเนี่ย
เคยรับปากแกไว้แล้วว่าเดี๋ยวจะหากรงสวยๆมาใส่เจ้าอ่างสักตัวลุง ก็พอดีเลย
ฝีมือดีฝีมือดี
มือดีนะเนี่ย
แข็ง
แข็งมันอันนี้มันหนาเนาะ
ครับมันหนาซี่มันหนาเลย
ที่กรงมันจะมาทางไหนเนาะกรงแบบนี้เนาะเคยเห็นอยู่นะกรงลักษณะอย่างเงี้ยที่ถักอย่างเงี้ย มันมาจาก
เมื่อกรงทุกวันนี้มาใหม่เนี่ยเขายิ่งทำกระทัดรัด
น่า จะเห็นที่ในเพจในกลุ่มมาขายน่าจะพันกว่าบาท 1,900แบบนี้แหละ
ครับ
นี่นะอย่างนี้จะ 2,000 ขึ้นเลยนะ
สไตล์นี่แหละ อาจจะช่างเดียวกันไหมก็ไม่รู้
ครับ
แต่นั้นเขาจะมีอันนั้น เขาจะใส่คู่นี่
ลักษณะทำไปเนี่ย
อืม
พอเกินเนี่ยกลึงอย่างดีเนี่ย
จะ จานต้อมว่ามันจะเท่าไหร่ครับเนี่ย
น่าจะ2ขึ้นนี่แหละ
นั่นแหละประมาณนั่นแหละเพราะว่า
สอง ประมาณนี้เนาะ
2ขึ้น
เขาว่าไว้
ประมาณนี้เนาะลุงเนาะ
ครับกระทั่งไว้
เนี่ยไปดูดิ2,000นี่อยู่ไอ้สวนเนี่ยสวนจักรเนี่ยยังไม่ขนาดนี้2,000
เออ เออ
ยังไม่ได้ขนาดนี้เนี่ย
เนาะ
ผมติดตามอยู่จะไม่รู้ชื่อเพจอะไรแหละชื่อกลุ่มชื่อเฟซอะไรนั่นแหละคล้ายๆนี่แหละแต่ก็ทำสวยเหมือนกันนะ นี่ขนาดนี้มันจะ20ไหม20 นิ้วไหม
16อัน16ตรงตูดเนี่ย
ตูด 16ตูด 16 กลางกลาง 18
นี่น่าจะ 18 แล้วแหละ น่าจะ18ประมาณ
ครับตูด16กลาง18
16กลาง18
เออกำลังพูดกับลุงรัฐว่า
กำลังสวยเลย
สัก 10 10 15เนี่ยกำลังสวยเลย15เนี่ย
มัน
อันนี้แต่ใส่นกเรา
ไม่ถ้าใส่นกต่อมันมีอาหารหลายอย่างผมว่ามันก็
โอ้ใช่ใช่ใช่
พอดีพอดี
แต่ถ้าไอ้นี่
ใช่มันจะพอดีนะอาจารย์ต้อม
นกเรามันเชื่องอยู่แล้วมันก็
แต่ถ้านกเฉลยอ่ะเล็กๆก็ดีนก
เออ
แต่นกเฉลยบังคับหน่อยเนอะ
เฉลยเรา บังคับมันหน่อย
เออถ้า
ถ้านกต่อ
นกต่อนี่แก้วเลยล่ะ
นกเรา
เพราะว่าเราบำรุงอาหารหลายอย่าง
นกต่อ ครับ
มันนั่นแล้วเดี๋ยวนี้
ใส่อาหาร
นกเรามัน
แน่นแน่นกรง
แน่นๆกง
เออ
ใส่ไปใส่มานกเหลืออยู่บนนี้ เรื่องกงน้อย
<laughs>
เห็นไหม
อันนี้
นิดเดียว
ใส่ไปใส่มา
นี่บังคับมันไปไอ้นั่นเอาไม่อยู่ไปอยู่กรงเหล็กเลยนะไปอยู่กรงล่างเลยไอ้ปูอ่ะ
เออ
เดี๋ยวนี้หางเริ่มออกแล้ว หัวหายปูแล้ว
ไอ้ฟูอะ
นี่ไม่ตั้งชื่อไอ้ปูแล้วทีนี้ออกมาใหม่ไม่ตั้งชื่อไอ้ปูแล้ว
นี่เดี๋ยวก็ต่อนกได้แล้วนี่ได้กรงใหม่แล้วนี่
อ้าว เออกำลังใจคนบาดเจ็บ
อัปเดตอัปเดตอัปเดต
กำลังใจคนบาดเจ็บไง
อัปเดต เดี๋ยวก็หาย
อัปเดตพอดีกำลังใจคนบาดเจ็บอาจารย์ต้อม
ครับ โอ้แสดงว่าต้องชอบเฉลยครั้งเดียวนี่เขามาเปลี่ยนเนาะ
ชอบ
เขาไปเห็นคลิปไงทีแรกเขาไม่รู้เขาต่อให้ไงเราไปเฝ้าอยู่ไปเฝ้าอยู่
คือ ผมก็ทำ
ก็ลุงไปเฝ้าตั้งแต่เดือนก่อนนู้นแล้วทีนึง
ไอตัวไหนตัวที่คุยกัน
มีตัวหนึ่งเสียงใหญ่ยังก็ลูกผสมนี่แต่ว่าทีนี้ลุงไม่ได้ยินกี่มันออกคลม มันไม่ออกมันอยู่หลังนู้นดังฟู ฟูฟูถึงว่าลูกผสม
มันเล่นไงมันร่วมนกผมแล้วมันเล่นไง
พอมันเล่นจริงแล้วมันออกมาพอดีไง
ออกอารมณ์ไม่เห็นไม่ฟัง
เออ
จะเป็นนกป่าไหม
โอ้ยเป็นไป นกป่า
เสียงป่าอะไรป่าเลย
เสียงป่าเลยนกป่าเลย นกป่าเลย
เขาเลยชอบ
โอ้แต่ฟังเสียงมันเล่นอย่างลูกผสม
เลยชอบ ชอบเลยตามมาเอาทีแรก
มันเห็นตีออกแล้วเห็นตีตัวอื่นออกแล้วมันเห็นไอ้ตรงไม้ไผ่
ทีแรกตามมาดูก่อน ทีแรกผมใส่กรงแฟนไปดูเอ้านกตัวนี้คือสวยแต่มันไม่ดิ้นมันกินอาหารเลยไงลุง
ครับ กินอาหารเลย
พอยกมานี่มันก็ไม่ดิ้น
มันอยู่หลัง
ยกมาห้อยให้แกดูหน้าบ้านเนี่ยก็ไม่ดิ้น
บ้านเขาอยู่หลังบ้านเขา
เออ
ออกมาทีนึง แอบบีเข้าไปลุงไปย้ายไปใส่เสานึงมันก็ไม่ออกทีนี้
แล้วติดนกอะไรติดนกดินหรือว่าติดนกอะไร
ติดนกดินเขาติดนกดินเขาคนรู้จักกันนี่แหละ
นกดินของวัดเลย
คนรู้จักกันนี่แหละ
นกดินของวัดเลย พอดีมีลานจอดรถอย่างนี้เลย
เออ
หน่อยนึง
หน่อยนึง
ได้ตัวที่ว่าไปเอายังตัวดี
นี่รีบไปดูวันนั้นเกือบจะติดแล้วตัวเมียไปติดก่อน
เป็นไงครับ
ตัวเมียติดปล่อยตัวเมียคาที่เลย
อีก
มันแน่นอนนกตัวนี้แน่นอนแน่นอนเดี๋ยว
นกดินไหม
ฮะ
เอานกดินไปต่อหรือว่านก
เฮ้ย
ผมเอานกพะเนียดเลยเหรอไปต่อ
นกพวกนี้นี่แหละ
แต่ดูแล้วมันต้องใช้นกดินแล้วเนาะมันเริ่มรู้แล้ว
เออมันเริ่มรู้มัน
น่าจะต้องใช้นกดินเลย
ต้องใช้นกดิน
เพราะว่ามันจะไม่เข้าใกล้พะเนียดเลยมันจะเอาตัวเมียมาป้วนเปี้ยนมันก็เหยียบก่อนมันเห็นบ่อยไง
ถ้างั้นนะ
แต่ว่ามันก็ชิดตัวเนี้ยตลอดเลยนะหาเนี่ย
แล้วมันสู้ไงใจมันดี
แต่ไม่ยอม แต่ไม่ยอมโดด
แต่มันรู้พะเนียดแต่ใจมันดีไงมันสู้
มันไม่
เออ
นกไง
ยอมโดด นี่ต้องเล่นไอ้นี่แล้วไม่เสือตบตูดก็ชานหักแล้ว
ก็ไม่แน่
ถึงจะติดใช่ไหม
ครับ
งั้นไม่ยอมติดหรอก
สวยสวยทำสวยเลย
อ้าวครับผม ก็ฝากลุงรัฐ ไปใส่ไอ้อ่าง ถือว่าเป็นกำลังใจให้คนเจ็บ
อ่า สวยนะกลมทำดีมือ
พอดีผ้ากลมก็มีแล้ว
คงฝีมือ
เพราะว่า
นะครับ
ถ้าคนเหลาไม่เสมอมันเวลามันจะมัน
ไม่ได้นี่รักนี่เสมอเทียบเลยนะ
ถ้าไม่เสมอเวลาขึ้นแล้วมันจะเบี้ยวนี่เสมอ
ใช่เบี้ยว
ครับขอบคุณจันวิทย์ด้วยแหละเขาต่อให้ด้วยต่อเสร็จแล้วก็เลยบอกขอได้ไหมตัวนี้ได้ก็เลยเอาตังค์ให้100ให้มันขาดกัน
ครับ
พอตังค์ให้100แล้วก็แกตามมา
เนี่ยตามมากงเลย
ตามมาดูนกก่อน ตามมาดูนกก่อนบอก ไอ้ขอซะไอ้ว่างั้น เดี๋ยวผมจะเอากรงมาเปลี่ยนว่างั้นเขาก็แล้วแต่เพราะว่าเขาเป็นคนต่อได้ไง ใช่ไหมล่ะ เขาคนต่อได้เดี๋ยวจะเอากรง
แต่เราคนเจอหมายเรานำไปหาหมาย
เขาไปเจอเราในแหลกหลังต่ออยู่เนี่ย
มันจะเหยียบนกผมแล้ว
อ๋อ
มันร่วมกันอยู่ตอนนี้ผม มันโมโหว่า ไอ้นกคนมันวิ่งไปวิ่งมามันก็โอ้ยมันจะเหยียบแล้วผมก็เลยบอกว่าลองเอานกดินใส่ดูเผื่อมันลง จริงๆนะเนี่ย
ลงพอติดเขาก็เลย
นะ อยากได้
อยากได้
นะครับ
ธรรมดาธรรมดาแต่นับถือน้ำใจเขานะบางคนติดแล้วเขาเอาเลยได้เนาะใจไหม
โอ้ย
โอ้ยเอาเลยแล้วเนาะ
ถ้าคน บางคนน่ะ
นี่ให้เขาต่อให้รู้จักกันไงกันเลย
ไม่บางคนนะบางคน
ใจเขาเลย
ใจดีเด้อถือน้ำใจดีครับน้ำใจ
ใจดีนับถือน้ำใจอยู่
ดี
นะครับนับถือน้ำใจอยู่
เห็นในกลุ่มนั้นแหละที่ว่าไอ้ช่างหมูออกไปกับเขาอ่ะ เสียค่าที่ตรงที่ค่ารถไปต่อกับเขาแต่เขาได้เขาไม่เคยให้เลย
เอาส่วนใหญ่เซียนนกส่วนใหญ่จะเป็นตั้งแต่งั้นถ้าใจไม่ค่อยให้กันไง
<laughs>
เนี่ย
ไม่เป็นไรอันนี้สุดยอดครับอันนี้คือให้ลุงรัฐเดี๋ยวมัดใส่ท้ายนกไปแต่ง นะครับก็ประมาณนี้ครับผม
ลุงรัฐแต่งงามมากเลย
ให้ลุงรัฐแต่งสวยๆใส่อ่าง
ฝีมือดี
ครับสวยขอบคุณเสียวิทย์ด้วยแหละ
เอาตะไคร่อันนั้นน่ะซื้อตะไคร่นั่นมาตะไคร่บาง
นะครับ โอเคครับพี่น้อง
ทีนี้มันน่านกกระจอกไม่น่าเข้าได้นะเนี่ย
ยังไงเหมือนเดิมนะครับ
นะไม่แต่เรากันงูไงกัน
ยังไงก็ฝากติดตามนะครับเพื่อจะได้ทำคลิป
แต่นกกระจอกเข้าไม่ได้นะ
ดีๆหน่อยนะครับ
เขา
หรือได้ยิน
ได้ไหม
เยาวายังใส่ได้เลย
เสียงหัวเราะ
นก
นะครับ
กระจอกเข้าไม่ได้
ไม่ได้หรอก
FC นะครับขอบคุณผู้ติดตามทุกๆท่านทุกๆคนนะครับคลิปนี้ ผมลาไปก่อนนะครับกับลุงรัฐ
แต่ถ้าเขาคลุมผ้าแล้วก็ครับดีครับ
สวัสดีครับลาไปก่อนยกได้แล้วอาจารย์ต้อมครับสวัสดี
สวัสดีครับผม
คลุมผ้าก็เหลือแค่ตรงนี้แหละ
ครับแวะมาหาเดี๋ยวจะนั่งคุยกันอีกหน่อยนึงครับ
ผ้าก็เหลือแค่ตรงนี้
เอามาถือเอา
แต่งตอนไหน แต่งเลยวะ
เออ ไล่เข้าเลย
ไล่อ่าง
เข้า
ไล่อ่างอยู่ไหนอยู่นี่เนาะอยู่บ้าน
อ่างอยู่นี่
โอเค
ไล่อ่างแล้วใส่
ไปลุง
โอเค
ไป
ไปยากอีก
ฝนตกไปยาก
<laughs> แน่นอนเลยว่ะ